คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ใครคือพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลก ในขณะที่บางประเทศกำลังต่อสู้เพื่อสันติภาพ อีกด้านหนึ่งของโลกกลับมีอุตสาหกรรมขนาดมหึมาที่ขับเคลื่อนด้วยความขัดแย้ง การส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่การค้าขาย แต่เป็นเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ใช้สร้างพันธมิตรกำหนดความเป็นมหาอำนาจ และรักษาความสมดุล หรือความไม่สมดุลของโลก ประเทศผู้ส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุด จึงไม่ใช่แค่ผู้ผลิต แต่เป็นผู้บงการเกมอำนาจที่สำคัญ วันนี้เราจะพาคุณไปดูเบื้องหลังการถ่ายโอนอาวุธทั่วโลกกับ 5 อันดับประเทศที่ส่งออกอาวุธมากที่สุดในโลก อ้างอิงจากรายงานล่าสุดของสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสตอกโฮล์มหรือซิพรีในช่วงปี 2020 ถึง 2024 ครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสรุปที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่สรุป 5 จบใน 600 วิครับ อันดับที่ 5 สาธารณรัฐประชาชนจีน People's Republic of China มาเริ่มต้นที่อันดับ 5 ครับ ประเทศที่กำลังเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองอย่างรวดเร็ว นั่นคือจีนครับ จีนครองส่วนแบ่งตลาดอาวุธโลกประมาณ 5.8%ครับ ถึงแม้ว่าส่วนแบ่งนี้จะลดลงเล็กน้อยในช่วงที่ผ่านมา แต่จีนยังคงมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ จุดเน้นของจีนคือการส่งออกไปยังประเทศในเอเชียและแอฟริกา ที่มีความต้องการอาวุธที่น่าเชื่อถือในราคาที่เข้าถึงได้ ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของจีนคือปากีสถานที่นำเข้าเครื่องบินรบ เรือดำน้ำและเทคโนโลยีทางทหารอื่น ๆจำนวนมาก การที่จีนสามารถผลิตอาวุธสำคัญสำคัญได้เองทำให้พวกเขาเป็นทางเลือกใหม่สำหรับประเทศที่ไม่อยากพึ่งพามหาอำนาจตะวันตกหรือรัสเซียเพียงอย่างเดียวครับ อันดับที่ 4 สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เยอรมนีครับ อันดับ 4 ครับ ชาติยุโรปผู้ผลิตเทคโนโลยีระดับสูง นั่นคือเยอรมนีครับ เยอรมนีครองส่วนแบ่งตลาดอาวุธโลกประมาณ 5.6%ครับ สิ่งที่โดดเด่นในการส่งออกของเยอรมนีคือ คุณภาพและความซับซ้อนของยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่มีชื่อเสียงระดับโลก และรถถังหลักอย่างเลโอพาร์ด ลูกค้ารายใหญ่ของเยอรมนีในช่วงที่ผ่านมา คือประเทศในยุโรปและตะวันออกกลาง โดยเฉพาะในช่วงหลังที่ความขัดแย้งในยุโรปเพิ่มสูงขึ้น เยอรมนีได้กลายเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่อันดับ 2 ให้แก่ยูเครน รองจากสหรัฐ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในนโยบายด้านกลาโหมของประเทศ ที่เปลี่ยนมามีบทบาทสำคัญในการจัดหาอาวุธเพื่อความมั่นคงในยุโรปมากขึ้นครับ อันดับที่ 3 ครับ ชาติที่เคยเป็นเจ้าตลาดส่งออกอาวุธรายใหญ่อันดับ 2 ของโลก นั่นคือรัสเซียครับ รัสเซียครองส่วนแบ่งตลาดอาวุธโลกประมาณ 7.8%ครับ ซึ่งตัวเลขนี้ลดลงอย่างน่าตกใจถึง 64%เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า การลดลงอย่างรวดเร็วนี้เป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก และการที่รัสเซียต้องมุ่งเน้นการผลิตอาวุธ เพื่อใช้ในความขัดแย้งกับยูเครนเอง ลูกค้าหลักในอดีตอย่างอินเดียได้เริ่มมองหาซัพพลายเออร์รายอื่นทำให้ตลาดส่งออกของรัสเซียหดตัวลงอย่างมาก แต่ถึงแม้ส่วนแบ่งตลาดจะลดลง รัสเซียยังคงเป็นผู้จัดหาอาวุธสำคัญให้กับบางประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลัง เช่น S-400 และเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูง ซึ่งยังคงเป็นจุดแข็งในตลาดโลกของเขาครับ อันดับที่ 2 ครับ ประเทศที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดในตลาดอาวุธโลก นั่นคือฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสครองส่วนแบ่งตลาดอาวุธโลกประมาณ 9.6%ครับ ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ยอดส่งออกเติบโตสูงที่สุดในกลุ่ม Top5 และสามารถแซงหน้ารัสเซียขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ได้สำเร็จ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเติบโตนี้ คือความสำเร็จในการขายเครื่องบินรบดาโซราฟาล ฝรั่งเศสกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีชั้นสูง และเชื่อถือได้ โดยที่ไม่ต้องการผูกติดกับนโยบายของสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซีย ลูกค้าหลักของฝรั่งเศสคืออินเดีย ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของพวกเขา รวมถึงประเทศในยุโรป เช่นกรีซและโครเอเชีย การเติบโตนี้ทำให้ฝรั่งเศสมีบทบาทเป็นผู้เล่นอิสระที่มีอิทธิพลในตลาดอาวุธระดับโลกครับ อันดับที่ 1 ครับ ประเทศที่เป็นเจ้าตลาดอาวุธโลกอย่างแท้จริง และยังคงครองแชมป์อย่างไม่มีใครเทียบได้ นั่นคือสหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐครองส่วนแบ่งตลาดอาวุธโลกอย่างมหาศาลถึง 43%ครับ ตัวเลขนี้เกือบเท่ากับส่วนแบ่งของผู้ส่งออกอาวุธรายอื่น ๆ อันดับ 2 ถึงอันดับ 9 รวมกัน ความสำเร็จของสหรัฐมาจากความหลากหลายของยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 ไปจนถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง Patriot ในช่วงปี 2020 ถึง 2024 การส่งออกอาวุธของสหรัฐได้มุ่งเน้นไปยังยุโรป เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี โดยยุโรปกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุด แซงหน้าตะวันออกกลาง เนื่องจากชาติต่างๆ ต้องการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อรับมือกับภัยคุกคาม สหรัฐจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้ส่งออกอาวุธ แต่ยังเป็นเสาหลักด้านความมั่นคงให้กับพันธมิตรทั่วโลกครับ เห็นไหมครับว่าตลาดการค้าอาวุธทั่วโลกเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยมีสหรัฐอเมริกายืนหนึ่งในฐานะผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลก และมีฝรั่งเศสเป็นดาวรุ่งที่กำลังเร่งทำคะแนนแซงหน้าคู่แข่ง ทบทวน 5 อันดับประเทศที่ส่งออกอาวุธมากที่สุดในโลก 2020 ถึง 2024 ครับ 1. สหรัฐอเมริกา 43% 2. ฝรั่งเศส 9.6% 3. รัสเซีย 7.8% 4. เยอรมนี 5.6% 5. จีน 5.8%ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์และเปิดโลก อย่าลืมกดถูกใจ ไลค์และแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรกับการที่ประเทศเหล่านี้มีบทบาทในการค้าอาวุธโลก ทุกการกดไลค์และทุกคอมเมนต์ของคุณ คือกำลังใจให้เราทำงานคุณภาพแบบนี้ต่อไปครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องสรุป5จบใน 600 วิของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสรุปจัดอันดับโลกครั้งต่อไป สวัสดีครับ